มาครับเพื่อนๆ จะเช็คความแรงก่อนนะ ก่อนจะไป เอาไปส่งทำท่อกับ อ่า เปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ให้ใหญ่ขึ้นนะ เอ่อ อันนี้จะ warm ก่อนนะ จะ warm up ก่อนนะเพื่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวมาดูความแรงที่คาบูลูกเดิมทำได้นะ มา ผมไปเอาเครื่องก่อนนะ
Okay, let's go.
มา เอาเลยนะเพื่อนๆ เอาเลยนะ ไป ลุยเลย มันหมดแล้ว ควันขึ้นอ่ะ น้ำมันหมดก่อนนะเพื่อนๆนี่ลองให้ดูนะ แค่นี้ก็โอ้โหอย่างจวดเลย จวดจัด แค่นี้ก็แรง แรงแบบมากๆแล้วโอ้ยหามองวางก่อนนะ นี่นะครับโอ้ย อ้าวเห็นตามสภาพแล้วนะนายช่างกำลังเก็บกวาดร้านนะ โอ้ขออนุญาตตั้งกล้องไปตรงนะ นายช่างจะไปไหน จะไปลงกลึงครับ จะใส่คาบูตัวนี้ครับ คาบูของฮุบสวาน่า ปากยี่สิบสามมิล เต็มแล้วนะเนี่ยเต็มอัตราศึกแล้วนะแต่เครื่องมันยังแรงได้อีกนะ เอาให้มันระเบิดไปข้างหนึ่งเลย เพื่อการทดลองนะ ตามดูนะเพื่อนๆตามดูนะ อันนี้ลองแก้กระหายกันก่อนนะปล่อยน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ดูก่อนนะครับแก้อยากแก้เลี่ยนก่อนนะครับ
Okay, let's go.
อ่าโอเคครับ แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ